อ่าคุณผู้ชมครับอาจารย์สุขุมครับห้องสมุดออนไลน์ของเราวันนี้เนี่ยก็จะขอแนะนำหนังสือน่าอ่านแล้วก็น่าสนใจมากเล่มหนึ่งเลยนะครับนี่
อะไรชื่อหนังสืออะไร ครับ
เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โฟร์ ดี บุ๊ค ดอท คอม นะครับก็จะเจอหนังสือเล่มนี้ที่เราจะนำเสนอ
อ่า สตีฟจ็อบส์อ่ะ
ต้องล้มกี่ครั้งถึงจะยิ่งใหญ่ได้ตำนานแห่งความสำเร็จมหัศจรรย์ของเจ้าพ่อไอทีแห่งโลกยุคปัจจุบัน เขาผู้มีนามว่าสตีฟ จ็อบส์นะครับนี่ฮะแม้ว่าเขาจะจากโลกนี้ไปแล้วแต่ผลงานในนวัตกรรมเรื่องของโลกธุรกิจไอทีของเขานั้นยิ่งใหญ่
ครับ
มากพอที่จะทำให้ชาวโลกไม่มีวันลืมเขา
ครับ
และสตีฟ จ็อบส์ก็ได้ถูกจารึกบันทึกเอาไว้ว่าเขาคือตำนานเจ้าพ่อไอทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคปัจจุบันก็ว่าได้นี่ ไอโฟน ห้ากำลังจะออก สิบสอง กันยายนเดือนหน้านี้แล้ว นะเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมเงินเอาไว้ให้ดี <laughs> กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ทั่วโลกสนใจนะอาจารย์ดูนะฮะจะมีสักกี่คนบนโลกใบนี้ที่จะสร้างตำนานได้อย่างเขาคนนี้
เขา
และแน่นอน
สตีฟจ็อบส์
ใช่ฮะเราจะเดินตามทางความสำเร็จของใครคนหนึ่งคนใดได้เนี่ยนะฮะ
ต้องต้องศึกษา
ต้องศึกษาประวัติชีวิตแนวคิดแนวทางการต่อสู้การฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายสารพัด
ครับ ที่เกิดไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ใช่ฮะ
อ่า
ความสำเร็จไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วย
ครับ
นะฮะโชคอาจจะมีส่วนบ้างนิดหนึ่ง
อ่า
แต่อย่างสตีฟ จ็อบส์เนี่ยใช้ความวิริยะอุตสาหะเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
นี่ดูฮะ
ติดตาม ถ้าใครมีอะไรนะ
ก็โหลดได้ฮะทางเว็บไซต์
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท โฟร์ ดี บุ๊ค ดอท คอม นะครับและแน่นอนฮะแฟนๆรายการก๊วนข่าวเช้าวันหยุดอยากจะโหลดฟรีอ่านฟรีเนี่ยแล้วก็มีมาแจกเป็นของกำนัลให้ฟรีห้าท่านโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์โจเบอร์โทรขึ้นหน้าจอ
ครับ
ศูนย์ สอง หก แปด สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ถึง หนึ่งหนึ่ง นะอาจจะขึ้นกราฟิกมาหน่อยนะฮะ
ครับ
นี่แหละครับนี่
เออเมื่อ